การที่เราคุยกับผู้นำระหว่างประเทศเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะบันทึกเสียง จะบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์บันทึกเนี่ยไม่ได้ ผมว่าตระกูลชินไม่กล้าปะทะตระกูลฮุน เธอมาอยู่บ้านฉันยาวนานเนี่ยเก็บข้อมูลไว้เยอะหมดแล้วอัดไว้หมดแล้วทุกอย่างเลยเนี่ยทางที่สวยที่สุดสำหรับตระกูลชินนะครับต้องถอยออกมาจากการเมืองก่อน ก่อนที่ตระกูลฮุนก็จะแฉมาเยอะกว่านี้ คือคำว่าถาวรจริงๆเนี่ยนะครับสุดท้ายมันไม่ถาวรหรอกครับเมื่อเขายอมถอยกลับไปเป็นคนที่พูดจาอยู่กับร่องกับรอยเราก็ยินดีจะเปิดเพราะฉะนั้นเองคำว่าปิดเนี่ยคือปิดขณะที่เขารุกรานเราขณะที่เขายื่นไปศาลโลกเนี่ยเราต้องปิดอย่าบอกว่าเราไม่มีเหตุผลที่จะปิดนะเราต้องปิดเพราะเขายื่นศาลโลกและเขาโกหกทุกอย่างทำร้ายประเทศไทยเนี่ยเราต้องดำเนินการแข็งกร้าวกว่านี้ไม่ใช่ไปขอร้องกราบกรานยอมสยบกับเขาเนี่ย
อืม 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 อืม
ผิดมากๆนะครับจริงๆเราต้องแข็งกร้าวไปเลยว่าคุณได้ยื่นศาลโลกแล้วนะคุณเป็นศัตรูกับเราเรียบร้อยแล้วนะคุณเคลื่อนทหารเข้ามาใกล้ชายแดนไทยลุกล้ำเราแล้วนะเราต้องดำเนินการได้เลยครับอันนี้ดำเนินการเลยแล้วค่อยคุยไม่ใช่คุยก่อนแล้วมาเขาก็ไม่ดำเนินการอะไรดังนั้นเราต้องดำเนินการเลยแล้วเขาค่อยมาคุยกับเรา
อืม
นะครับต้องบอกว่าวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวไม่ว่าวัฒนธรรมอะไรอาจารย์รู้ไหมมันเป็นเรื่องตลกมากที่วัดไทยอะครับที่ทำเป็นเหมือนปราสาทหินนะวัดภูม่านฟ้าเนี่ย
อืม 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 อืม
รัฐมนตรี วัฒนธรรมเขาแถลงเลยว่าเราขโมยวัฒนธรรมเขา ถามว่าเวลาเขาเคลมอะไรเราเคยแถลงไหมครับรัฐมนตรีเรานายกเราไม่เคยแถลงอะไรเลยเขาแถลงเป็นภาษาอังกฤษเลยเพื่อบอกชาวโลกผมบอกแล้วเขากำลังเคลมอัตลักษณ์ของเราแต่เวลาเขาเคลมอัตลักษณ์ของเราเราเคยแถลงอะไรไหมครับไม่เคยแถลงอะไรเป็นภาษาอังกฤษต่อชาวโลกเลยทำให้เขาปักหมุดหมายฝ่ายเดียวเลยว่าอะไรเป็นของเขาดังนั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยนเกมเราจะต้องดำเนินเกมที่ชาญฉลาดกว่าเดิมไม่ใช่ให้เขากระทำฝ่ายเดียวพอทหารแค่ไปเปลี่ยนเวลาปิดเปิดด่านเนี่ยโอ้โหนายกเต้นแทบตายซึ่งมันไม่ถูกครับนายกต้องเห็นด้วยปิดเปิดด่านเนี่ยเปลี่ยนเวลาถูกแล้วถ้ากัมพูชายังไม่ถอนหรือยังไม่ถอยเนี่ยนะหรือยังไปศาลโลกนะเราจะปิดด่านถาวรก็ต้องพูดแบบนี้ไปครับถึงจะถูกผมเชื่อว่าเขาอัดคลิปไว้เยอะมากนะครับของอดีตนายกที่ไปพึ่งเขาเนี่ยกี่คนกี่คนเนี่ยที่หนีไปพึ่งเขาเนี่ยเขาอัดไว้หมดแล้วครับดังนั้นเนี่ยเขาพร้อมจะแฉถ้าเกิดฝ่ายไทยไม่ร่วมมือเพราะฉะนั้นเองผมถึงบอกว่าต้องเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่มีจุดอ่อนกับกัมพูชาเสียแล้วเราจะเดินได้ทุกวันนี้ก็ยังดื้อแพ่งอยู่นะครับก็จะเดินเหมือนเดิมแต่ถามว่ามีชนักติดหลังอยู่เนี่ยแล้วประเทศไทยจะเดินยังไงต่อจะให้ทำอะไรออกอาวุธอะไรหรือออกมาตรการใดๆก็ไม่กล้าทำหมดเลยอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่วันนี้ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับว่าผลประโยชน์ของชาติมันต้องรักษา ความเข้มแข็งของชาติมันต้องดำเนินการออกไปอ่ะถ้าเกิดเราหน่อมแนมขณะที่เขาบุกเราเขาไปศาลโลกแล้วเขาชวนเราทะเลาะตลอดแต่เรากลับไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะเราติดหนี้บุญคุณใช่หรือเปล่าต้องบอกว่าคำว่าไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีไม่ต้องขออนุญาตใครนะครับเพราะนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนมีความสามารถพอที่จะตัดสินใจได้ไม่ต้องขออนุญาตใครดังนั้นที่เขาไม่ขออนุญาตเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับเขาไม่มีความสามารถในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนี้เราต้องเข้าใจใหม่ซึ่งจริงๆแล้วก่อนไปเนี่ยเขาต้องขอความเห็นต้องขอความเห็นกระทรวงต่างประเทศขอความเห็นฝ่ายความมั่นคงแล้วเผลอๆให้ฝ่ายความมั่นคงและกระทรวงต่างประเทศนั่งอยู่ด้วยในขณะเจรจานะครับเขาจะได้โน้ตเขาจะได้ทำอะไรหรือเขาจะได้ยื่นความเห็นขณะที่นายกพูดคุยนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ควรทำโดยลำพังแต่ควรจะมีที่ปรึกษาหรือให้ขอคำปรึกษาจากฝ่ายความมั่นคงเสียก่อนว่าเราควรจะพูดอะไรในประเด็นใดควรท้วงติงในประเด็นใดแล้วเมื่อท้วงติงแล้วเขาตอบมาอย่างไรแล้วจะตอบไปอย่างไรผมคิดว่าต้องทำเป็นทีมแต่นายกเนี่ยมั่นใจในความสามารถตัวเองมากเกินไปขณะที่ความสามารถนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่าคนไทยก็มองออกครับว่าความสามารถไม่ถึงแต่ว่าก็ทำไปดังนั้นเองเนี่ยมันก็ทำประเทศไปสู่ความเสี่ยงทันทีเลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนที่มีสายสัมพันธ์กับทางกัมพูชาหรืออาจจะมีหนี้บุญคุณกันหรือไม่เนี่ยนะครับมันไปเจรจาแบบนี้มันก็เลยเสียท่าเขา
ฮะ เชิญ
ดีลลับตรงนี้จริงๆแล้วมันทำได้แต่มันต้องทำเป็นทีมอาจารย์
อืม
หมายถึงว่ามีทีมความมั่นคงมีทีมกระทรวงต่างประเทศร่วมทำด้วยและวางแผนด้วยกันอันนี้มันก็พอได้อยู่แต่จำไว้อย่างนะครับการที่เราคุยกับผู้นำระหว่างประเทศเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะบันทึกเสียงจะบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์บันทึกเนี่ยไม่ได้เพราะเราเป็นฝ่ายโทรไปหาเขาเองแล้วเขาก็ต้องการบันทึกไว้ว่าเป็นเหมือนบันทึกช่วยจำอะ
อืม อืม
ว่าคุณบอกอะไรแล้วคุณทำตามนั้นไหมเราจะได้ทวงได้ถูกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องกราบเรียนว่าการบันทึกเสียงของเขาเนี่ยเป็นไปตามโปรโตคอลของการคุยกันระหว่างประเทศซึ่งเราก็ควรบันทึกแล้วเขาก็ควรบันทึกเป็นบันทึกช่วยจำนะครับอันนี้ต้องเข้าใจส่วนการเปิดเผยนั้นมันก็แล้วแต่เขาแล้วเขาไม่เป็นสุภาพบุรุษเราก็รู้อยู่แล้วเช่นเขายิงก่อนเขาก็โกหกว่าไม่ได้ยิงคนแบบนี้เราจะไม่เชื่อถืออีกเนี่ยว่าเขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลเนี่ยผมว่าเราก็ใส่ซื่อเกินไปอ่ะ
อืม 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 อืม
นะครับหลายเรื่องหลายราวที่เขาไม่ได้ใช้ความจริงก็ย่อมเห็นอยู่แล้วว่าเขาเป็นสุนัขจิ้งจอกถูกไหม
อืม
แล้วเราไปเชื่อถืออะไรว่าเขาจะไม่เอาความเหล่านี้มาเปิดเผย นะครับแล้วการเปิดเผยเนี่ยเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูหรืออาจจะอยากให้พ่อนายกรัฐมนตรีเห็นว่าฉันมีหลักฐานเยอะนะเธอมาอยู่บ้านฉันยาวนานเนี่ยฉันเก็บข้อมูลไว้เยอะหมดแล้วอัดไว้หมดแล้วทุกอย่างเลยเนี่ยอันเนี้ยมันกลายเป็นชนักติดหลังกันไปหมดนะครับผมก็เป็นห่วงนะครับว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่า
อืม
รัฐบาลไทยโดยผู้นำไทยเนี่ยจะขับเคลื่อนนโยบายแทบไม่ได้เลยกับกัมพูชา ผมว่าตระกูลชินไม่กล้าปะทะตระกูลฮุน เพราะว่าตระกูลชินนั้นไม่เก่งเท่าตระกูลฮุนนะครับซึ่งตระกูลฮุนก็รู้ดีเขาถึงกล้าขนาดนี้
อืม
เพราะว่าอาจจะมีไพ่ลับอีกมากมาย มีคลิปลับอีกมากมาย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่า ฝ่ายตระกูลชินนั้นสู้ไม่ได้ นะครับ จะเห็นได้ว่าอดีตนายกท่านเงียบผิดปกติมากมายเลย นะครับ แทบจะไม่มีปากเสียงกับตระกูลฮุนเลยนะ ทั้งที่ตระกูลฮุนนี่ก็ถือว่าหักหลังอย่างแรงนะครับ ในภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตระกูลชินจะสู้ยากมาก เนื่องจากไปพึ่งเขาเยอะไง หลายครั้งหลายคราหลายเหตุการณ์มาก ดังนั้นเนี่ยตระกูลฮุนเขาก็คงอัดไว้หมดละครับ คลิปลับอะไรต่างๆก็คงจะมีอีกเยอะพอสมควร ดังนั้น ผมจึงไม่เชื่อว่าทางฝ่าย เราเนี่ยจะไปหักหานกับเขาจริง ก็มีแต่เขารุนแรงกับเรา ใช้คำพูดคำจารุนแรงตลอดอาจารย์ฮุนมาเน็ตหรือจะเป็นฮุนเซนก็ตามเนี่ยโพสต์รุนแรงตลอดมีของใหม่ให้เราเห็นทุกวัน เขาพยายามโชว์ของนะครับว่าเขามีภาพแบบนี้อะไรอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเองผมก็เลยเชื่อว่าทางที่สวยที่สุด สำหรับตระกูลชินนะครับ ต้องถอยออกมาจากการเมืองก่อน ก่อนที่ตระกูลฮุนเขาจะแฉมาเยอะกว่านี้ อันเนี้ยมันก็จะปลอดภัยแล้วก็ประเทศก็จะเดินได้อย่างอิสระด้วยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวบารมีของตระกูลฮุนเขา มันมีข้อมูลอันหนึ่งที่สำคัญมากและผมลืมพูดไปก็คือว่า ยอดขายน้ำมันไทยเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของไทยมาโดยตลอดทุกปีเลย
เออ เอออา
กัมพูชานำเข้าจากไทยนะน้ำมันเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ยกเว้นปี 2567 คือปีที่แล้ว
อืม
เป็นเรื่องน่าตกใจนะครับ น้ำมันนี่ 5-6 หมื่นล้านมาโดยตลอดเลย
เออ
อยู่ดีๆก็มีสินค้าไทยอันนึงนะครับ ขึ้นมาแสนล้านอย่างไม่น่าเชื่อ
เออ
ปกติสินค้าชนิดนี้เนี่ยขายอยู่หมื่นล้าน
เออ
กลายเป็นแสนล้านแซงน้ำมันไปคืออะไรรู้ไหมครับ
เออ
พวกอัญมณีและเครื่องประดับ ซึ่งหมายถึงพวกทองคำหมายถึงเพชรหมายถึงทองคำอะไรต่างๆผมเชื่อเลยว่าการที่ประเทศกัมพูชาไม่ได้ร่ำรวยเป็นประเทศยากจน
อืม อืม อืม
นะครับมีร่ำรวยก็ไม่กี่ตระกูล
อืม
จะมาซื้อทองคำซื้อเพชรเป็นแสนล้านเนี่ย
อืม
ผมเลยต้องสงสัยว่าเป็นการฟอกเงินใช่หรือไม่ ด้วยการซื้อทรัพย์สินเหล่านี้เข้าไป
อืม
กลายเป็นว่าซื้อเนี่ยทองคำและเพชรเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเป็นสินค้าแสนล้านอ่ะปกติการค้ากัมพูชาเนี่ยแค่200,000 ล้านนะครับ ขึ้นมาเป็น300,000 ล้าน เพราะมี อัญมณีและเครื่องประดับเข้าไป อยู่ในนี้100,000
อืม
ล้าน น่าตกใจมากนะครับ
อืม
ซึ่งวิเคราะห์แล้วกัน อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ว่ามันอาจจะเป็นการนำไปฟอก เอาเงินสีเทาเข้ามาฟอกเป็นทองคำเป็นอัญมณีออกไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าออกมาเป็นทองคำแล้วก็ฝากไว้ที่นั่น
อืมอืมอืม
มันมีความเป็นไปได้สูงครับซึ่งเรื่องนี้นะ สิ่งที่ผมพูดนะ ผมอยากให้รัฐบาลรายงานไปยัง UN เพราะ UN ดูเรื่องฟอกเงินถูกต้องไหมครับ
อืม อืมอืม
รายงานไปยังสหรัฐไปยังทูตสหรัฐก็ได้ทูตจีนก็ได้ว่าน่าจะมีธุรกรรมการฟอกเงิน ในกัมพูชาโดยฟอกผ่านพวกอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยนะครับมันเห็นอยู่เลยว่าอยู่ดีๆมันพุ่งพรวดขึ้นมาเป็นแสนล้านได้ยังไงซึ่งเรื่องนี้มันสอดรับกับการที่บอกว่าบริษัทของหลานในฮุนเซนเนี่ยเติบโตมากนะครับเกี่ยวกับการฟอกเงินโตใน4ปีนะครับ
อืมอืม
เกิดขึ้นในปี
อืม
2021 แล้วโตมากเป็นบริษัทที่ฟอกเงินสูงที่สุดในโลกเรียบร้อยเนี่ยมันก็เกี่ยวกับยอดขายเนี่ยของเราเหมือนกันเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับก็คือพวกทองคำอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มันเห็นชัดเจนครับตอนนี้นักการเมืองไทยก็ขนหัวลุกครับเกิดฮุนเซนบ้าดีเดือดขึ้นมานะครับยึดทรัพย์หมดครับนักการเมืองที่เอาทรัพย์สินไปฝากไว้ที่กัมพูชาเนี่ยเรียบร้อยเลยซึ่งจริงๆผมก็อยากให้ทำนะเพราะว่าเอาไปเลยยึดไปเลยครับนักการเมืองจะได้เข็ดสักทีนะครับไม่ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องขอบคุณท่านฮุนเซนที่แฉเรื่องราวต่างๆรวมถึงอยากจะยึดทรัพย์นักการเมืองไทยที่เอาออกไปเนี่ยผมไม่คิดว่าควรทำนะแล้วประเทศไทยจะได้ตาสว่างว่าเห็นว่าใครเป็นใครใครรักประเทศไทยใครรักประชาชนจริงหรือไม่อย่างไรผมคิดว่าต้องขอบคุณเขาด้วยในส่วนนี้นะครับ